พร้อมพี่ป๋องครับโอ้โห
ครับ
โอเคครับวันนี้มาอยู่จามาแต่เราสงสัยคนนึง
โอเคครับ มารวมตัวกันที่นี่
ใครเนี่ยดอมมองอยู่
เฮ้ยใครเนี่ย
ไหน
ใช่พี่เล็กไหมเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ฮะเดี๋ยวตามไปคุยกันหน่อย พี่เล็กหรือเปล่าครับพี่ โอ้โหสวัสดีครับ
อ้าวโอ้ดีสวัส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 ดี
โอ้โห ทรงพี่เล็กเลยตกใจมาก
ครับผมสวัสดีครับ
ขอสัมภาษณ์หน่อยครับวันนี้
ครับผมครับผม
โอ้โหมาเด็กมาทรงนี้เลย
ครับ
เอาหน้ายาวมาไหม
อ๋อนายาวอ๋อนู่นจอดอยู่ที่นู่นครับผมนายาวจอดอยู่นู่นนู่นนู่นครับผม
อ๋อหน้ายาวจอดอยู่เดี๋ยวคืนนี้จะจอดเรียงกันเลยตามนี้ได้ไหม
อ๋อครับ อ๋อเดี๋ยวตามมาทีหลัง
อ๋อจะพวกจะมาอีก
อ๋อเดี๋ยวมาตามมาทีหลังตามมาทีหลังอีกครับผม
โอ้มีอีกเป็น10นะฮะคืนนี้
มีสิบคันครับผมใช่ใช่ไม่เป็น10 คัน
คือ
มาร้องเพลงให้ฟังครับวันนี้มา
ครับผมว่าจะมาร้องสองคำเพลงครับผม
อ๋อเพลงอะไรฮะที่อยากจะร้องโชว์เต็มที่
ดีขึ้น
มันก็ไม่มีเต็มที่ก็ พอๆกันเนี่ยสามเพลงนี่เท่ากันเลยไม่มีเต็มที่นี่ เต็มที่นี่ครับผมนี่
โอ้พี่
ครับผมครับผม
ไอพี่ขาดอะไรไปอย่างวะลิ้นพันกันอ่ะ
อ๋อ ไม่ขาดหรอกครับผม
เติมมาเต็มที่นะ
ยังขาด
มีใบยังมีใบยัง
มี
ไป
แต่หมดอายุแล้ว
นี่มันอยู่หลังใบอยู่เนี่ยเห็นไหม
หลังใบนะครับ
เด็กใบอ่ะ
เด็กใบเด็กถือใบ
แล้ววันนี้ไม่ได้เล่นคอนเสิร์ตที่ไหนนะครับพี่
อ๋อวันนี้ตั้งใจมาที่นี่ครับวันนี้ยังไม่ได้มีที่ไหนมาตั้งใจมาที่นี่
ที่
ครับผม
รถพี่มาครับเนี่ย
อันนี้รถเพื่อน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 ครับ
อ๋อนี่รถเพื่อนพี่
อืม
อ๋อพี่ขับแนวนี้
ผมเป็นคนละสไตล์
นู่นของพี่เล็กนู่น
โดยจอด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 นู่นจอดนู่นจอดนู่น
อ๋อ
นู่น
นายาว
มาพวกกันต้องเล่นกันหมด
ป๋าผมพูดเล่นผมแซวแกแหมแต่งเต็มชุดไม่ให้ออกไม่งั้นแพ้ตายอ่ะ
เฮ้ยคอนเสิร์ตมีดิมันต้องมี music
เออ
อ่ะพร้อมอ่ะพัดเขียวนะ
อำนะอำนะ
ไม่มานี่ดิ
ไม้นะ
รอ จะ
เออเอาพับเขียวด้วย
เยอะมันเล่นหลายวัน
ป๋าเดินก่อนนะครับเหมือนเดิม
พร้อมนะครับเทปครับ5 4 3 2ไป เดินไปเลย
อ้าวป๋า แน่นอนจริง เฮ้ยเดี๋ยวดูเอาลงเลยเนี่ยเดี๋ยวตั้งเครื่องกันตรงนี้ จะโป่งไปเลยระวังระวังเลยเดี๋ยวลงไปเลย เออนั่นแหละลงไปเลย แถวๆนั้น
ได้แล้วครับ
ครับขอบคุณมากครับ รถใช้ไหมไม่ใช้แล้วนะ
เลยเซ็ตดนตรีเลย
รถออกเลยครับขอบคุณมากรถไปรถจอดเลย
เดี๋ยวข้างๆเลยจะมีพวกหน้ายาวมาอยู่สัก10ประมาณ10 ลำ
หน้ายาวจอดนี่เลย
เฮ้ยผมว่าข้ามหน่อยเพราะว่าเราต้องจัด
ลุยหน้ายาวจอดไหนดีอะ
อาเล่ป๋า
หน้ายาว
ไม่ได้
หน้ายาวหมดเลยป่ะ
อ้าว
หน้ายาวหมดเลยป่ะ
หน้ายาวหน้ายาว
ไปงั้นกลับเลย กลับเลย ไม่มีประโยชน์
ถึงเวลาออกงานไม่ยอมเอามาออก
ใช่ใช่
ไม่เวที
บอกแล้วสไตล์ป่าต้องงี้ลำเดียวมาอย่างงี้ อาชิมิชิรุราม
เอากลางวันก่อนกลางคืน
น่าจะค่ำๆหน่อยมีพวกเล่นดนตรีด้วยแหละ
เจ๋งเลย มาไปแล้วถ่ายไปแล้วเครื่องตีมาแล้ว ตีลงก่อน
อุ้ยหลานเดียวทีเนี้ยได้ใส่เสื้อไหมได้ป่ะ
อันนี้เดี๋ยว
นางเอกอะ
วางเทิร์นเป็นสองตัวให้พี่เลย
ตัวได้เดี๋ยวไม่เดี๋ยวไปเซ็ตให้มันได้
เดี๋ยวดูหล่อไปเลย
ไม่ใช่เป็นกระเป๋าเนี่ยกาแฟสด
ขาวลูกน้องขาวหัวหน้า
โอ้ย ไปใส่รองเท้าใครมา
รองเท้าลูกน้อง รองเท้าหน้าอยู่นู่น
โอเคเดี๋ยวไปเซ็ตอีกที
อยู่เนี่ยอยู่หน้าห้องว่าของใคร
มุมไหน วางตรงนี้ประมาณ
เล็กๆไม่มิต้าฮะ
เช้าห่วงแต่เช้า
เดี๋ยวเอา ไอ้
ไม่อะไรก็อะไร
อะไรพี่กลับมาแม่งเราซื้อต่อเออแม่งเอ้ย
ไม่หลงไม่ลืมพี่เรา
ใช่
แม่ผมไม่รู้เฮ้ยไม่หนักไม่หนักไม่ตัวนี้แม่งโอ้โหถ้ามิกนั้นกูไม่ไหวไอ้เหี้ย
บอกว่าโอ้ย
โอ้แม่งบอกสีโฟมดีเลยนี่หว่าเนี่ย หัวนั่ง